สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องพ้องไปครับ สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับช่องบ่าวแจ็คพาแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ครับหลังจากเสร็จสิ้นจากงานแล้วพี่น้องนี่โอ้เบิ่งการแต่งตัว เบิ่งการแต่งตัวของฮู้ตัวพี่น้องนี่ นี่ครับนี่มื้อนี้ที่พามาสูบสาพี่น้องมากับมิสเตอร์ครับมิสเตอร์เฮานี่แหละนี่
ครับ
สวัสดีครับวันนี้มาทำอะไรกัน สูบสูบสูบปลาอ่าเนี่ยชี้ให้เขาดูที่ชี้ให้
ปลา
เอฟ ซี ดูตรงไหนบ้าง อ่า
เอฟเอฟ
นี่ครับพี่น้องอุปกรณ์นะฮะ
เอฟซีเต้ก็เหมือนกัน
ลูกหลานกับมาพี่น้อง มันอาจจะต่างกันกับแถวบ้านเฮาพี่น้องบ้านเฮาสิเป็นหลุมครับแต่ว่าแถวแถวภาค
โดดได้ไหม
ตะวันออกที่บ่าวแจ็คอยู่นี่มันเป็น มันเป็นคลองนี่พี่น้อง
ไหนไหนไหน
เป็นคลองนะครับ อ่านี่กับมากับทีมงานครับนี่ กำลังติดตั้งเครื่อง
โย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเครื่องกัน
โยเดี๋ยวเดี๋ยววัน
เด็กหน่อยกับเซลเซลพี่น้องธรรมดาห่าวนะครับห่าวเอาเดี๋ยวจังไหน
บ้า
ย้อนแสงพี่น้องเดี๋ยวจังไหน คอยเบิ่งตอนที่ สูบนะครับว่าสิมีปลาบ่มีปลาพี่น้องติดตามครับ พากันมาเบิ่งเขาเจ้าจับปลาพี่น้องเลย พากันลงมาเอา ผู้เฒ่าผู้โถกับมาบัดนี้ อ่อนซ้อนพี่น้องแต่มันแต่มันมีปลาก็จังแถวอีสานบ้านเฮาครับเขาเจ้าก็สิอ่อนซ้อนคักเด้ผมว่า แถวนี้ มันเป็นคลองแต่ว่าหม่องนี้เป็นคลองอู้พุ่นน่ะพี่น้องงัวงัวดำงามๆมา
บ่อนี่ซื้อสองร้อยครับบ่อนี่
ฮะ
บ่อนี่ซื้อสองร้อย
เป็นจะไม่ปลาบ่ท่าน
เลี้ยงดวงเอาปลาซิวครับบ่ได้เอาปลาคอ
อ่าเอาไปซิวไปก้อยพี่น้อง
เอาปลาซิวกับกุ้ง
ครับเมนูกาบาเทียงกินเนี่ยปลาซิวนี่
มกมกหมอมกหมอ
มกหมอ แต่ว่าความหวังนี่กาว่าสิมาหาปลาไหลเด้อนี่ สิมาหาเอียนนี่พี่น้อง เขาว่าสุดยอดปลาคือเอียนบ่ครับ อ่าลองมาพี่น้องครับรุ่นไปเลยครับพี่น้องอ่ามันจะได้ทำไหน คนน่ะมิเตอร์ข่อยโอ้ย เปิดครับงัวงามงามดิพี่น้องงัวไม่ใช่ต้นอ้วนครับเนี่ย ผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้โตนั่งข้างๆคนว่า เบส ลงไม่ได้ นี่แหละครับเป็นหม่องที่ที่ปีกายที่บ่าวแจ็คเฮ็ดคลิปให้เบิ่งที่ว่าน้ำน้ำท่วมนะครับ ปีนี้ก็ท่วมพี่น้องแต่ว่าบ่ท่วมหลายคือว่าแห้งแล้วครับนี่เห็นว่าปลายูคานะครับบริเวณบริเวณช่วงปลายูคาที่ ที่ปีกายที่บ่าวแจ๊กเฮ็ดไว้นะครับ เห็นไหมครับของงัวตรงที่ว่าน้ำมาท่วมแต่ก่อนเนี่ยนะครับ บริเวณรอบข้างที่เป็นปลายูคาครับ
เต้หนูขอใส่รองเท้าลง
ภาคตะวันออก ที่บ่าวแจ็คอยู่นี่
ตาแจ๊
ส่วนมากสิเป็น สีเฮ็ดสวนยูคาพี่น้อง มันกับส่วนหน่อยครับแต่ว่าส่วนหลายจะเป็นปลูกยูคาพี่น้องอ่ะ ลงแล้วครับนี่กระเทยหน่อย กระเทยหัดไม้ครับพี่น้อง เบิ่งครับนี่เบิ่งการแต่งตัว เบิ่งที่ไหนพี่น้อง แต่งตัวหาปลาใส่กระโปรงกับว่าจะไปขึ้นเวทีเด่น เอามิสเตอร์มิสเตอร์ มิสเตอร์ครับ ทักทายหน่อยเลย เอฟ ซี เขาอ่าเขาถามหาแล้วสวัสดีครับอ่านี่ครับมิสเตอร์เขาก็ได้อ่า นะครับติดตามไปด้วยพี่น้องตอนนี้กำลังสิเอาทอลงครับอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน นะครับ
มันเลอะขากางเกงแล้วมันซักไม่ออก
กางเกงสวยๆนะไปใส่ลงที่โคลนหมด
กางเกงขาสั้นมาทำไม
นี่ครับนี่กำลัง ตั้งเครื่อง
ดูมึงแก้เดี๋ยวจะแจ็คถ่ายหามึง
เนี่ย กะสิใส่เวลาโดนหน่อยพี่น้อง บ่ได้หาปลาใหญ่พี่น้องหาปลาซิวได้ไปแกงสิ <laughs> เห็นแหละพี่น้อง น้ำก็ แต่สิบกง่ายบ่ง่ายครับจังน้ำบ่หลายนี่ก็ได้น้ำมันสิหมดถังนึงแล้วนี่ เด็กน้อยก็เล่นน้ำเล็กน้อยนี่ก็กำลังงมหมกหอยพี่น้องแต่ว่าปลาซิวหลายดอกก็ได้ค่อยดอก พุ่น ผู้ขัวกับปูก็มีพี่น้องกับปูไหนมันมันๆเลยครับนี่ นี่ครับ พวนเด็กน้อยเล่นน้ำให้บักหาบักหอยก็บ่หาเล่นน้ำอย่างเดียว เอาครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งไปเลยครับพุ่นละ เดี๋ยวติดท้ายเบิ่งตอนน้ำแห้งแล้วมันที่มีปลาบ่มีปลาครับเอาพี่น้อง นี่ครับ ช่วงที่รอจังหวะครับพี่น้องโอ้ยเสียงมันจะทกตาข่อย ช่วงที่รอจังหวะครับนี่เนี่ยช่วงน้ำแห้งครับกำลังกดอีปูพี่น้อง เบิ่งตัวกระปูครับ ย้อนแสงบ่
อีเอเห็นปะ ไอที่เอมันเห็นปะ
ยังเดี๋ยวพุลาไปตอนลงนี่นะครับ ก้นกระปูด้วยพี่น้องเนี่ย เอาก้นไปเรื่อยเฮา อาชีพ
ละมัง
บ่มีดอกพี่น้องเอ้ยปลากระได ถ่ายเบิ่งบรรยากาศสิครับนี่ บ่มีบ่มีเนี่ย นี่ครับแห้งเดียวพี่น้องบ่มีดอกมีแต่ปลาน้อยพวก ปลาขาวปลาซิวเลยพี่น้องครับกุ้ง เอาไว้เที่ยวนาครับเดี๋ยวบ่าวแจ็คติพาไปถ่ายหม่องใดจะติดตามพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เจ้าอยู่นี่ได้ยัง
อะไร นี่ครับ
ชวนพ่อพ่อรู้
ผลผลงานผลงานแกแกแกชวนนะแกแกแกชวนอยู่นั่นแหละนี่ครับผลงาน
ขาวใหญ่ มีแต่ปลาขาวสีนิ้ว
เออ เบิ่งเบิ่งที่ไหนพี่น้องเป็นตะนี้ตัวมาเจ้าว่า
เอามาวาง
นี่ครับ
กระป๋องที่ออกน่ะได้เยอะ
นี่แต่ปลาเข็งหน่อยอ้อยต่อยพี่น้องเอ้ย
เมา
นี่ก็นี่ก็
เอามาจับล้าง
โตโตโตบ่ใหญ่ดอกปลาคอนี่ก็ได้ พอได้ต้มพี่น้องเอาเบอร์ห้าสิบครับวันนี้
โอ้ยไอชวนออกแล้ว
ผิดหวังครับผิดหวังวันนี้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นครับมื้ออื่นเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะพาไป
ออกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะพาไป ไปเอาจุดในมื้ออื่นนะครับเนาะ